อะไรวะ เฮ้ย มือไม้สั่น อันนี้เป็นบ้านร้างเฮ้ย ตาไม่ฝาดใช่ไหม ฮะ เฮ้ย เอาจริงๆตาไม่ฝาดใช่ไหม โอ้ เฮ้ยขาสั่น อะไรวะเนี่ย เฮ้ย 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 มันเห็นเป็นเงา ไม่ชัดผมว่าผมตาไม่ฝาด พี่ๆทุกคน ตาไม่ฝาดแน่ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านทุกคนนะครับนะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยพิซซ่า Nine Official นะครับ คือวันนี้ บังเอิญ ไปรับรู้รับทราบมา จากคำบอกเล่าสถานที่แห่งหนึ่งเป็นบ้านร้างนะครับนะ โดยมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นคือ น่าจะเป็นการหึงหวงในวงเล่าหรืออะไรสักอย่างนะครับ มีเหตุฆาตกรรมแล้วก็ทำการอำพรางศพโดยการ เอาไปซ่อนอำพรางที่แท้งน้ำนะครับนะ ที่อยู่บริเวณบ้านร้างแห่งนี้ คือตอนนี้ผมอยู่หน้าสถานที่นะครับ พอมาถึงเนี่ยรับทราบก็มารีบมาเลยดึกก็ช่างคนเดียวก็ตาม ลุยเดี่ยวเหมือนเดิมผม โอเคครับยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะ โอ้ยแมลงก็เยอะ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปลุยบุกพิสูจน์กันเลย ไปครับผม ก็โอเคนะครับ พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกท่านทุกๆคน ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพาลุยกันเลย นี่นะครับนะ ผมจอดรถทิ้งไว้ด้านหน้าทางเข้า ลุยเดียวคนเดียวเลย ไป คือผม ยังไม่ได้มาสำรวจเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง จากที่ได้ยิน ประวัติคร่าวๆมาก็มาเลย ดึกๆนี่แหละ คนเดียวเฟี้ยวดี ทางเข้า จากจุดที่ผมจอดรถนะ เดินเข้ามาก็ ไม่แน่ใจว่าจะไกลหรือเปล่า เขาบอกว่าเป็นทางที่อย่างนี้ อะไรโอ้แมลง แหมมันก็ต้องไฟให้กูหลอนดีจริง โอ้ก็รกอยู่นะครับทางเข้า แต่มันก็ยังพอมีทางรถ ต้นอะไรไหม ทุลักทุเลจริงๆนะพี่นะ ไปแต่ละที่เอาแล้ว เจอเขาแล้วโอ้โห ต้นอะไรวะเนี่ย ตั้งจะงานเลย บ้านหลังนี้ ป่าโคตรรกเลยพี่ อะไรวะเนี่ย อะไร โอ้ผมนึกว่าก้อนหินอะไร โคตรหลอนเลยอะไรอีก อะไรวะนั่น เหมือนเป็นก้อนหินใหญ่ สุดเลย โคตรวังเวงเลยพี่ๆทุกคน อะไรวะนั่น ฮะ ทุกคน พี่ๆทุกท่าน อะไรวะ เฮ้ย มือไม้สั่น อันนี้เป็นบ้านร้างเฮ้ย ตาไม่ฝาดใช่ไหม ฮะ เฮ้ย เอาจริงๆตาไม่ฝาดใช่ไหม โอ้ เฮ้ยขาสั่น อะไรวะเนี่ย เฮ้ย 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 มันเห็นเป็นเงา ไม่ชัดผมว่าผมตาไม่ฝาด พี่ๆทุกคน ตาไม่ฝาดแน่ ตรงนี้แทงน้ำ โอ้ย โอ้โหทาง เฮ้ย แทงน้ำนี่ชัวร์ ฮะ ผมตาไม่ฝาดนะ ฮะ เมื่อกี้ โอ้โห เมื่อกี้ โดนทักทายเขาแล้ว แทงน้ำนี่ แทงน้ำนี่ละมั้ง ไม่รู้แทงไหน มีเยอะเลย ไอ้เหี้ยโคตรวังเวง โคตรวังเวงโคตรหลอน โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ ที่เห็น ใช่แน่ๆผมก็ว่าผมตาไม่ฝาด ฮะ ฮะ ไปไหน มันจะไปยังวะ ฮะ มันคนหรือเปล่า ฮะ คนหรือเปล่า มันมีใครอยู่ไหม ผมไม่ได้มาสำรวจเลยนะตอนกลางวัน ไม่มีเวลาเลยไปแต่ที่พี่กลางวันทำงาน อะไร อะไรเขย่า ฮะ ต้นไม้เขย่า ต้นไม้เขย่า แล้วนี่อะไรนี่ หรือใครเอาอะไรมาทำเป็นผูกเป็นที่นอนเป็นเปลอะไร เฮ้ย เฮ้ย ผมรู้สึกว่า ต้น มะขามเขย่า ต้นมะขามเขย่า เมื่อกี้ หรือว่าตาฝาดคิดไปเอง คิดไปเองหรือเปล่าวะ ฮะ เฮ้ย มองเป็นวิทยาศาสตร์ไว้ก่อนกูตาฝาดคิดไปเอง โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็น คงจะเป็นห้องน้ำนะครับนะ โอ้โหยุง เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเก่า เฮ้ย ไม่น่าจะมีอะไร ฮะ โอ้ มึงตาฝาดหรือเปล่าวะ ต้นมะขามเขย่าเมื่อกี้ ฮะ นี่เจอไอ้เหลือม ไอ้เหลือมบนต้นมะขามหรือเปล่าโอ้ โอ้ยไปแต่ละที่เนาะ เฮ้ย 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 ตรงนี้โอ้ยต้นอะไรวะเนี่ย พี่เอ๋ย แล้วรอยอะไรอะ ต้นอะไร โอ้โหมันเริ่มเทิม เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยแม่เจ้า เฮ้ยนี่แทงน้ำ เฮ้ยมันเป็นบ้านร้างจริงๆนะครับนะ ผุพังไปแล้ว เอ้ยตามกาลเวลา เฮ้ยยุงเยอะด้วย โอ้โหโคตรวังเวง ไอ้เหี้ยแล้วขวดอะไรวะนั่น เอ้ยไอ้เฮ้ย ใจดีซื่อเสือ สติสตังตั้งจิตตั้งใจ ไปบ่นไปกับตัวเองเนี่ยแหละ เฮ้ย สวัสดี ขออนุญาตมาถ่ายทำรายการนะครับ ไม่มีเจตนามาขโมยหรือมาทำอะไรให้เสียหายนะ ขออนุญาตมาถ่ายทำรายการเฉยๆนะครับนะ ผมไม่ได้มีเจตนามาทำอะไรไม่ดีไม่เสียหายไม่ได้มาขโมย ไม่ได้มาลักอะไรนะครับนะโอ้ย พี่ดูดิ มาดูหน้าต่างดิพี่เป็นลูกกรงอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย เหมือนลูกกรงห้องขังเลยวะ อะไรวะ ผมเพิ่งเคยเจอแต่เหล็กดัดทรงโน้นทรงนี้ นี่แม่งฮะ ลูกกรงห้องขังเหมือนโรงพักสมัยเก่าๆโบราณชัดๆโอ้ย เย้ หนึ่งห้องผ่านไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายทำรายการนะครับนะ อะไรไหม มีอะไรไหม ฮะ ไม่มีอะไร เอ้ย ข้างล่างพื้นมีอะไรไหม ฮะ เฮ้ย โหโคตรวังเวงโคตรหลอน เฮ้ยโอ้โอ้ยุง โอ้ย เฮ้ย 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 โคตรหลอน เฮ้ย ห้องนี้อะไรวะ อะไร อะไรนั่น อะไร อะไร ฮะ ฮะ อะไร ฮะ อะไรวะ ฮะ ที่ไหน อะไร ฮะ ผมเห็นอะไรแวบๆโอ้ยยุงยุงโอ้ยญาติยุงโอ้โอ้โอ้มือไม้ก็สั่น ฮะ โอ้ผมเห็นอะไรแวบๆแวบๆ ตาไม่ได้ฝาด เห็นแวบๆคู่แนวกำแพงนี่ไป ตามออกมาไม่ทัน อะไรวะ อะไรมันมีแต่ป่ารอบเลยนะครับนะ ฮะ นู่น มีไฟเสาทางลิบๆไกลๆมันมีแต่ป่ารอบเลยพี่ๆเอ๋ย น้ำลายเหนียว เฮ้ย ยุง โอ้ยตาย ทุลักทุเลจริงๆเมื่อกี้ผมว่าผมตาไม่ฝาดนะ ทุกคน พี่ๆทุกท่าน ฮะ เจอตั้งแต่ทีแรกแล้วก็ว่าตาไม่ฝาดนะ พยายามมองวิทยาศาสตร์ไว้ก่อนละ ฮะ เฮ้ย ระแวง ระแวง ไอ้เหี้ย คนเดียวเดี๋ยวดูฮะฮะอะไรข้างหลังกู ฮะโอ้โหต้น ตั้งจังงานเลย อะไรข้างหลังวะเมื่อกี้ แวบๆหางตาแวบๆคือคิดไปเอง โอ้ยยุง คิดไปเองหรือเปล่าวะ ฮะ เฮ้ย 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 ดูข้างหน้า ข้างหน้ามีอะไร ฮะ มีอะไร ฮะ คนเดียว ผมคนเดียวเดี๋ยวดู อะไรเนี่ย ฮะ ต้นมะขาม อะไรวะ ที่ เหมือนมันมีตัวเลขเขียนตัวเลขอะไรไว้บ้างวะ ฮะ มันคล้ายๆเป็นเบอร์โทร เบอร์โทรใคร มึงบ้าจะมาทิ้งเบอร์โทรไว้บ้านร้างอย่างงี้ เพราะใครโทรหามึง บ้าไปแล้ว เฮ้ย อันนี้อะไร ด้านข้าง ด้านข้าง เฮ้ย เฮ้ย อะไร ผมบอกว่าน้ำ เขาบอกว่าแท้งน้ำ เขาบอกว่าแท้งน้ำมีประวัติ อันนี้ไม่น่าจะใช่แท้ง อันนี้น่าจะเป็น บ่อน้ำเก่า ฮะ เฮ้ย โอ้ย คอแห้งเหนียวมาแล้วผม สวัสดีครับ ขออนุญาตมาถ่ายทำรายการนะครับ ยุงก็พอยุง วันนี้วันโกนนะพี่ พรุ่งนี้ เย้ย ชิบหาย เออใช่ วันนี้วันโกน พรุ่งนี้วันพระ แม่ผมพูดเมื่อตอนเย็น เตรียมจะหาของไปใส่บาตรตอนเช้าอยู่ เฮีย กูสวยแล้ว สวยแล้วไง มาถึงที่เอายังไงก็เอา ฮะ อ่ะ นี่ แทงน้ำ แทงน้ำที่เห็นอะไรแวบๆตั้งแต่ตอนเข้ามา นี่ที่ เฮ้ย มะขามโอ้ยยุง เฮ้ย แทงน้ำ แทงน้ำนี่ มันมีอยู่6แทงนะครับนะ ตามประวัติเล่าว่า คนที่โดนฆาตกรรม น่าจะเป็นคนภรรยานะครับ ฆาตกรรมด้วยความหึงหวงหรือเปล่าในวงเล่ากัน แล้วทำการ เฮ้ย ซ่อนเร้นอำพรางศพไว้ ที่แทงน้ำนี่ครับ จนเจ้าของ ไล่เจ้าของบ้านเจ้าของสวนมาเจอ ก็ จนส่งกลิ่นขึ้นอืดแล้ว อะไรวะ เงาอะไรที่ร่องนี่ ตาฝาดมั้ง โอ้ยเห็นแล้วแกก็ คิดหลอนไปหมด แทงน้ำนี่อะ แทงน้ำนี่อะจุดน่าสงสัย อะไร อะไรวะ โอ้ยเงียบเชียบพี่เอ้ย นี่เสียงเลดลิงลีดลิงเลอะไร ฮะ เฮ้ย ผมไม่สังเกตตอนแรก หน้าต่างเปิดแง้มอย่างนี้ไหมพี่หรือมันปิด ทุกคน ไอ้หน้าต่างบานที่เป็นลูกกรงเนี่ยเหมือนคล้ายๆห้องขังอะ มันเปิดแง้มอยู่อย่างนี้ไหม ข้างหลังนี่มันก็เป็นป่านี่วะ มันเป็นป่าข้างแท้งน้ำเนี่ย ไอ้แท้งน้ำมีประวัตินะ ฮะขออนุญาตนะครับ ผมไม่ได้มารบกวน หรือว่าไม่ได้มา ด้วยเจตนาไม่ดีมาทำลายข้าวของหรือมาขโมยอะไรนะครับ ผมมาขออนุญาตถ่ายอาการเฉยๆเฮ้ย ต้นมะขามนี่ก็ระแวง เฮ้ย ฮะ มีอะไรไหม ฮะ เห็นเงาแบบอะไรอะไรวะ อะไร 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 เฮ้ย มันไม่มีเงา มันคล้ายๆหมวก ฮะ เฮ้ย เอ้ยสัน กู ออกจากห้องนี้มา ฮะ อยู่ห้องนี้ไหม อยู่ไหม ฮะ ลิ้นพันกันแล้ว ฮะ ฮะเฮ้ย เฮ้ย ฮะ ตาฝาดหรือเปล่าวะ ฮะเฮ้ยเฮ้ย ตาฝาดหรือเปล่าวะ ฮะ ฮะ เฮ้ย โอ้ยยุงร้อน ฮะฮะฮะ โคตรยาวเลยวะนะ อะไร เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรไหมในซอกนี้ เฮ้ยโอ้ยุง โอ้ย ทั้งยุงทั้งหลอน ชีวิตเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หรือมันเข้าห้องนี้วะ มันอะไรมันคนหรือผี คนหรือผี โอ้มือไม้สั่น ผมพยายามข่มความกลัวนะพี่นะ พยายามข่มความกลัวไว้ พี่ดูดิ มันเป็นบ้าน ปูน ผุพังไปหมดแล้ว แต่ดูเอาไม้อะไรนี่ มาทำหลังโครงหลังคานี่โครงหลังคานี่บ้าไม้พงไม้ไผ่ เฮ้ย อะไร ฮะ ฮะ ไปวะ ระแวงห้องนี้ นี่เป็น ฝา กระติกน้ำเก่า หรือห้องนี้หรือเปล่าพี่ ที่ทำการดื่มกินกัน ก่อนจะเกิดเหตุผมไม่แน่ใจ ฮะเฮ้ย ข้างหลังกู เอ้ยน้ำลายเหนียว ตรงนี้ ต้นไม้นี่ก็โคตรระแวงเลย ต้นอะไรวะ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีถังอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้โอ้ มือไม้สั่นไอ้เหี้ย มีถังอะไรอีกไง โอ้ย แต่ละที่สุดจริงเฮ้ย ต้นมะขามห้องน้ำเก่านี่ ยังดี มีเสียงรถมอไซค์อยู่ถนนไกลๆเป็นเพื่อนหน่อย กบเกลื่อนไปกู สติมาสติ สติไอ้หนูสติ ระแวงชิบหายต้นมะขามนี่ ไปทั่ว สติสตัง บางทีมันก็ตกใจพี่ละ มันก็มีตะเลิดมั่ง อีกทีดิ สงสัย บ้านนี้ อีกทีดิ อีกที เจออะไรไหม ไม่มี ฮะ ยิ่งดึกยิ่งยุง ยิ่งดึกยิ่งเปลียวยิ่งวังเวงยิ่งเสียว สุด เฮ้ย โหออกจากตัวบ้านก่อนนะครับ เสียงอะไรวะ เสียงอะไร ฮะ ดูห้องนี้ดิ ได้ยินเสียงอะไรแวบๆเสียงอะไรหล่น หรือเสียงกระทืบเท้า ฮะ เฮ้ย เฮ้ยโคตรร้อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ยุงยุงยุงพี่ยุง ยุงโอ้ พี่ ยุงทั้งยุงทั้งผี ทั้งเหี้ยอะไรวะเนี่ยทั้งหลอน ผม สารพัดสารพี เฮ้ยใจแข็งไว้กู ไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ใช่ไหมไอ้ที่เจออยู่แทงน้ำเมื่อกี้หรือเปล่า ฮะ เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ต่อหน้าต่อตา มาไป ผีหรือเปล่าวะทุกคน กูเห็น2-3 ครั้งแล้วนะเว้ย บอกกันนะ บอกกันนะ ว่าไม่ได้มาทำอะไรเสียหายไม่ได้มาขโมย ฮะ ไม่ได้มีเจตนามาไม่ดี ฮะ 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 เฮ้ย เฮ้ย พี่ ดูบรรยากาศรอบๆคนเดียว เดียวเดียว โดโด เหมือนคนโง่หรือคนบ้าก็ไม่รู้ผม ฮะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ฟ้าก็มืดทะมึนเลยพี่ ผมว่า สำรวจอีกที สำรวจอีกทีก่อน อีกไปไหม อีกที ก่อนจะออก ไม่ไหว ไม่ไหว เสียวชิบหาย ห่วงความปลอดภัยก็ปานนั้น มาคนเดียว ยุงก็เยอะยิ่งดึกยิ่งเยอะยุง ป่าชัดๆอะไรนี่ อะไรนี่ลังแตนอีกูโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เสียวข้างหลัง ฮะ เฮ้ย ระแวงหลัง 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 เจออะไรไม่รู้อะพี่เมื่อกี้ อยู่ตรงนู้นฟากประตูตรงนู้นหลังบ้าน แล้วก็หายแวบไปเลยไอ้เหี้ย ผมว่าผมตาฝาดหรือเปล่าผมมันตาไม่ฝาดนะโอ้ ผมก็ใส่แว่นอยู่นะ โอ้ย โอเคนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนไม่ไหวดึกมากแล้ว ดึกมากแล้ว ขออนุญาตออกนอกพื้นที่นะครับนะ มันจุดต้องระแวงไปทั่วเลย ในบ้านก็อะไรไม่รู้ ตรงนี้ก็แทงน้ำมีประวัติ แทงน้ำนี่ประวัติ มีค่าอำพราง ยัดแทงน้ำนี่แล้วพี่ดูดิ มันสูงพอสมควรเลยโอ้โห ทุลักทุเลมากเลยโอ้โหบาปกรรมแท้ๆคนเรา จะฆ่าจะแกล้งกัน เฮ้ย ทำอะไรเนาะชีวิต เฮ้ยโอเคนะครับนะ โอเคครับ ก่อนจะจากกันไป ถ้าผมมารบกวนหรือทำอะไรที่ ให้ไม่พอใจ ก็ขออภัยไว้นะที่แห่งนี้ด้วย ยังไงถ้าผมมีโอกาสผมก็จะทำบุญอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลกรวดน้ำไปให้นะครับ โอเค โอเค โอเคโอ้ย โอเคครับพี่ๆทุกคน ขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก่อน เฮ้ย ไหว เฮ้ย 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 โอ้ย ก็โอเคนะครับพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกท่านทุกคน ตอนนี้ผมออกมานอกพื้นที่แล้วนะครับนะ เฮ้ย เมื่อกี้ โอ้แรง สมกับสถานที่ฆาตกรรมจริงๆเข้าไปตอนแรกเลยเจอเลยพี่แทงน้ำที่มีประวัตินะครับ แทงน้ำที่มีประวัติว่ามีการฆาตกรรมแล้วซ่อนอำพรางศพ เฮ้ย บ้านก็โอ้โหอยู่รายรอบป่าเลยพี่ รกผุพังไปหมดแล้ว โอเคครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ นอนหลับฝันดีครับ พี่ๆทุกคน ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ